สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Teamfight Tactics หรือว่า TFT กันอีกแล้วนะครับ การที่เรากลับมาเจอกันในคลิป TFT คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดกาชาครับ <laughs> บอกเลยว่าคลิป TFT นะครับ มาทีไรเนี่ยก็คือเปิดกาชานะเพื่อนๆ โดยในตอนนี้สำหรับกาชาพิเศษที่ตอนนี้มันมีให้เปิดนะครับ มันก็จะมี สี่ ตัว โดยจะมีตัวใหม่ทั้งหมด สาม ตัว แล้วก็ rerun หนึ่งตัวนะครับ ตัว rerun เนี่ยจะเป็น จี บี เค ดี เอ All Out อากาลิตัวนี้ครับสำหรับตัว rerun เกมนี้เนี่ยสังเกตง่ายมากเพื่อนๆ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าทำไมทีมงานเนี่ยเขาไม่ทำอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ เพราะตัวละครใหม่ๆเวลามาเนี่ยเราจะสามารถกดดู preview ตัวละครได้เพื่อนๆ แต่พวกตัวละครเก่าเนี่ยมันดูไม่ได้นะนี่ครับ มันดูได้แค่เนี่ยดูได้แค่ art เต็มเฉยๆนะครับ แล้วก็อัตรา drop มีแค่นี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยมันจะมีตัวอย่างอยู่เพื่อนๆ นี่เลยครับ สามตัวนี้เนี่ยจะมีตัวอย่างอยู่นะ ตัวแรกจะเป็น จี บี เค เอาจริง จี บี เค เนี่ยผมว่าโมเดลมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าปิดเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ ส่วนตัวที่สองนะครับจะเป็นน้องบายคอสเพย์ปลาฉลามนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น God King Garen เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมก็ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันว่าแต่ละตัวเนี่ยจะเด็ดแค่ไหนนะครับ อ่ะก็เริ่มจากเคลนะครับ เนี่ยเอาจริงเคลมันสวยนะ แต่ดูดิโมเดลตัวผมว่าหน้ามันตลกอะ <laughs> หน้ามันดูแบบเหมือนเขาไม่ลงรายละเอียดอะบอกไม่ถูก แต่เอฟเฟกต์ท่าทางอะไรผมว่าสวยอยู่นะสำหรับเคลนะครับ อันนี้แอบตลกนิดนึง ตาลุกเป็นไฟเลย โอ้โห ดูท่า ดูท่า <laughs> ท่าตลกอยู่นะ อ่ะ เคลก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นน้องหลามนะครับ น้องบายนะ เอาจริงตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ย ผมนึกว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวพิเศษด้วยซ้ำนะครับ เพราะก่อนหน้านี้มันจะมีคอสเพย์แอนนี่อยู่อะตัวนั้นก็จะเป็นตัวพิเศษนะครับ แพงกว่าปกติ แต่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือตัวแบบธรรมดาเลยนะครับ แต่น้องน่ารักอยู่นะ นี่ครับ น่ารักไหม น่ารักอยู่นะ <laughs> ดูปั่นดีอะ ใครที่ชอบปั่นๆผมว่าน่าจะชอบนะตัวนี้ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้าย จะเป็น God King Garen นะครับ เอาจริงกาเลนเนี่ยเป็นตัวที่ผมไม่คิดจะเปิดนะ แต่พอผมเห็นเนี่ย ฉากปิดเนี่ย <laughs> ฉากคิวเนี่ยโคตรเท่เลยเพื่อนๆ เป็นอะไรที่โคตรเท่นะเมื่อกี้ แล้วประเด็นคือท่าอื่นก็เท่ครับ ดูดิ มีสิงโตด้วยอ่ะ เอาจริงผมเป็นคนชอบสัตว์อยู่แล้วด้วยไง มีสิงโตนี่คือแบบโอ้โหเพิ่มความอยากเปิดเลยอ่ะ นี่ครับหมุนๆมีสิงโตสิงสิงโตสิงโตโดดออกมาด้วยนะครับ เอาจริงสามตัวนี้นะ ถ้าให้ผมเลือกอะ ผมว่าผมอยากได้กาเลนมากสุด <laughs> ไม่รู้ดิผมว่ามันมันเท่อะเออมันเท่ อ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าเพื่อนๆอ๋อใช่สำหรับใครที่ไม่ชอบสามตัวนี้นะผมอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยอีกสี่วันนะครับ มันจะมีกระดานใหม่นะครับเป็นกระดานครบรอบ anniversary นะใครที่อยากได้กระดานใหม่เพื่อนๆก็อดใจรออีกประมาณสี่วันนะครับและอีกอัปเดตหนึ่งในวันที่ยี่สิบหกครับถ้าผมจำไม่ผิดนะยี่สิบหกเดือนนี้แหละมันจะมีโอเลียนาตัวใหม่เพื่อนๆ Spirit Blossom โอเลียนานะครับซึ่งผมบอกเลยว่าน้องโอเลียนาเนี่ยโคตรสวยนะฉากปิดก็โคตรเท่นะครับถ้ายังไม่ถูกใจสามตัวนี้ไปรออีกทีก็คือน้องโอเลียนาเลยนะซึ่งเดี๋ยวตอนน้องมาเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะมาเปิดนะก็น่าจะได้เจอกับเพื่อนๆอีกทีตอนนั้นนะครับอ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมกะว่าจะมาเปิดทั้งหมดหกครั้งเพื่อนๆ พอป่าวะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนไม่พอผมเปิดได้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับก็เปิดเป็นห้าครั้งแล้วกันโดยผมจะเปิดเป็นตู้เคลหนึ่งครั้งนะครับตู้น้องบาย ชื่อบายไหมมันอ่านว่าอะไร <laughs> ผมเรียกน้องบายเลยกันน้องบายสองครั้งนะครับแล้วก็สุดท้ายกาเลนอีกสองครั้งนะสำหรับสาเหตุที่ผมเลือกเปิดแบบนี้เอาจริงคือสามตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้มีอยากจะได้ตัวไหนเป็นตัวพิเศษนะที่ผมกะเอาเนี่ยก็คือกะมาเปิดเอาแต้มเกลือนี่แหละเพื่อนๆไอ้ Mystic Medal เนี่ยครับจะเก็บไว้แลกตัวละครที่จะมาในอนาคตนะเพราะฉะนั้นสามตัวนี้เนี่ยถ้ามันออกตัวไหนมาให้ผมก็คงจะใช้ตัวนั้นนะ อ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาลุยเลยแล้วกันเอาใจช่วยผมด้วยนะครับไปเลย โอเคสีเขียวแบบนี้น่าจะเกลือ ต้องลุ้นมี Mystic Medal เดเลียหรือเปล่า โอ้โหไม่มีด้วยแต่ได้เพชรคืนมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเคลจบนะครับถือว่าดีนะเพราะว่าเคลเนี่ยเป็นตัวที่ผมอยากได้น้อยสุดนะครับมาถึงคิวน้องหลามนะครับน้องหลาม สาม สอง หนึ่งไปครับ เราเปิดสองทีนะ โอเคสีเขียวไม่ได้ครับ เอาจริงผมอยากให้มันแบบ <laughs> สุ่มมันได้ลุ้นเยอะกว่านี้หน่อยอ่ะ โอ้โหเกลือจัดเลยอันนี้อันนี้โคตรเกลือนะอันนี้จะเป็นเหรียญการันตีนะครับอีกทีนึงฮึบ สีทอง โอเคเขียวอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกับกาเลนเพื่อนๆช่วงนี้ดวงกาชาผมกุดจริง โอ้โหดูดิโคตรเกลือเลย Mystic Medallion ไม่มีมาเพิ่มเลยนะครับ กาเลนไปครับ ทองทอง โอ้โหเขียวล้วน ขอร้องขอร้อง Mystic Medallion มีไหมอ่ะ โอ้โหเพื่อนๆโคตรเกลือเกลือสุดที่แบบเปิดมาในรอบหลายเดือนเลยอ่ะอันเนี้ย เดี๋ยวนะ อัตรา drop ศูนย์จุดสาม นะครับส่วน Mystic Medallion เท่าไหร่ สองจุดห้า นะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ไม่มีจริงดิสุดท้ายครับสุดท้ายสาม สอง หนึ่งไปครับ ทอง โอเคสีฟ้านะครับ แรงขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังไม่พอนะ <laughs> มันต้องทองนะ เอ้ยโอเค โอเคได้สองเหรียญได้สองเหรียญไม่ว่ากันไม่ว่ากัน <laughs> ถือว่าเชยๆนะครับนี่ตอนนี้ผมมีสามสิบแปดเหรียญแล้วนะ บอกเลยว่าเตรียมพร้อมสำหรับตัวพิสติกตัวต่อไปนะครับเพราะว่าตัวพิสติกเนี่ยมันใช้ยี่สิบห้าเหรียญมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็น่าจะไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่จะซูมยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆนะไม่ต้องซวยเหมือนผมนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยผมโคตรซวยนะใครที่เข้ามาดูขอให้เฮงๆเฮงๆไม่ว่าจะเกมไหนเนี่ยก็เปิดได้ไม่เกลือนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。